อ่า อ่ะ มาพูดต่อ พระอรหันต์นะฮะ
<chuckles>
รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
ว่าคอนเซปต์ของพระอรหันต์คืออะไร
รู้แล้ว ไม่ยึดติด
อ่า ไม่ยึดติดอะไรเลย แม้กระทั่งร่างกายและจิตใจ ที่ภาษาพระเรียกว่ารูปและนาม รูปและนาม พระอรหันต์เนี่ย เห็น เขาเรียกว่าเห็นกายเวทนาจิตธรรม เห็น เอ่อ เห็นรูปและเห็นนามเป็นเหมือนอย่างเงี้ย เข้าใจปะ
ไม่มี ไม่ ไม่มีความหมาย
ไม่มีความหมาย
ทิ้งเลย
ไม่มีความหมายทิ้งเลย แต่พระอรหันต์เนี่ย เป็นผู้ที่อยู่สองโลก อยู่สองโลกหมายความว่า โลกที่ไม่ยึดติดอะไร กับโลกที่ชาวบ้านเขาสมมุติ พระอรหันต์เนี่ยจะรู้จากโลกที่ไม่ยึดติดสิ่งใดๆ กับโลกที่ชาวบ้านเขาสมมุติ ฉะนั้นพระอรหันต์ ถ้า ถ้าเป็นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว อยู่โลกปรมัตถ์ โลกปรมัตถ์คือไม่ยึดติดใดๆเลยเนี่ย จะเป็นคนบ้า <laughs> พี่เข้าใจไหม
ใช่
เป็นคนบ้า เพราะคือต้องอยู่ในสมมุติบัญญัติด้วย ถ้าชาวโลกเขาบอกว่านี่คือนาฬิกาที่ถูก อ่า และนี่คือนาฬิกาที่แพง เข้าใจไหม พระอรหันต์ก็รู้ แต่ไม่ให้ค่ากับนาฬิกาที่ถูกหรือแพง
เฉย ๆ
เฉยๆ แต่คนที่รู้ตรงนี้ เมื่อรู้ว่า เอ้ย เราต้องแต่งตัวไปทำงาน
ค่ะ
แล้วจะต้องให้หน้าภูมิฐาน
ค่ะ
ในขณะที่คนทางโลกเนี่ยยังไม่มีปัญญารู้ทางนี้ ก็ต้องใส่นาฬิกาที่แพง
ค่ะ
ไปเพื่อให้เขายอมรับ นี่คือแว่นตาที่ถูก กรอบแว่นตาคนที่เขา เขาเรียกอะไรนะ รู้ราคาเขาจะรู้ว่าถูก อันนี้ก็เป็นแว่นตาที่แพง
คือจะใส่ให้คนเขายอมรับ
อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยคือแว่นตาที่แพง เฉพาะกรอบเนี่ย สี่ห้าพันแล้ว
แล้วให้ ให้คนเขายอมรับว่ามันแพง
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเลน เลนทำไป สามพัน กว่าบาท เกือบ เจ็ดพัน ไอ้แว่นตาเนี่ย แต่ถามว่ามันมีคุณค่ามีความหมายไหม มันก็ไม่ได้มีคุณค่า
สู้ไอ้นี่ไม่ได้ แบบ
ไม่มีความหมาย อันนี้ดูดีกว่า
<chuckles>
เห็นไหม เนี่ย อยากให้เข้าใจกันตรงนี้ และที่ผมมาอัดคลิปเนี่ยก็เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นรุ่นลูกแล้วแหละ เพราะว่าเรียกผมว่าลุง เรียกผมว่าลุง ตามด่าผมอยู่ ก็
ผู้หญิงผู้ชาย
น้อง ผู้ชายผู้ชาย น้องคนนี้ตามด่าผมแล้วก็ตามดูคลิปผมอยู่เนี่ย น้องจะได้ปัญญาไป
เออ อธิบายให้น้องฟังหน่อย
ดูอ่า น้องจะได้ปัญญาไปว่าทำอะไรไปเพื่อสิ่งไร ใส่เสื้อเพื่ออะไร
ค่ะ
อ่ มีไอ้นั่นไอ้นี่เพื่ออะไร เสื้อนี่ก็เป็นสิ่งเครื่องนุ่งห่มไม่ให้อุจจาตาไม่ให้แก้ผ้า
ค่ะ
อ่า น้องไม่จำเป็นต้องไปใส่เสื้อ Emporio Armani
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ไอ้นั่นน่ะมันคือเขาเรียก มันไม่ใช่แก่นของมันจริงๆ อย่างภรรยาผมขอนินทาหน่อย เขายังละไม่ได้
ค่ะ
ด้วยความรักสามี ก็เลยซื้อกระเป๋ากับเข็มขัด Emporio Armani ให้ อ่า ซื้อให้ผม
ค่ะ
แต่ในขณะที่ผมมีเงินในกระเป๋านะ กระเป๋าสตางค์อยู่ สองร้อยกว่าบาท
ค่ะ
พี่ว่าระหว่างไอ้กระเป๋าสตางค์ Emporio Armani เนี่ยที่ไม่มีคนเห็นเนี่ย ที่เรายัดไว้ในกระเป๋าเราเนี่ย กับไอ้เข็มขัดที่ก็ไม่มีคนเห็น เพราะมีเสื้อทำงานมาบังเนี่ย กับเงินสมมุติภรรยาผมซื้อชุดนั้นไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท พี่ว่าเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท กับเงินไอ้ซื้อเข็มขัด Emporio Armani กับกระเป๋าอะ อันไหนควรใช้จ่ายมากกว่ากัน
มัน มัน มันก็เป็นบางคนอะนะ
เออ
เออ บางคนเขายอม ยอมได้อะ
เออ
ยอม
อ่า
บางคนเขายอม ยอมอดอะ
ๆ เออ
ยอมอดเพื่อให้ดูดี อันนี้มีค่ะ
อืม
มี มนุษย์ธรรมดามี เป็นเป็น
เออ
อันนี้เป็น
เขาเรียกโง่
ก็รู้เลย เขา คนเขาไม่ เขาไม่
เขาเรียกโง่
เขาไม่ธรรมะไง เขาเอาแบบปัจจุบันมากกว่า
<laughs> เออ
พี่เคย เคยเห็น
เออ อ่า โอเค อ่า เข้าใจนะ
เคยเห็นคนขายทองซื้อรองเท้าไหม
พระ เออ เออ ทำไม ทำไม
<laughs>
คนขายทองซื้อรองเท้าไง
ใส่ ขายแหวนทองอะ เอาเพื่อไปซื้อรองเท้าอะ
อ่า
ก็ ก็จะรองเท้าคนเห็นกว่าไง มันเท่ไง
ขายแหวน
ขายแหวนทองไปซื้อรองเท้าอะ
เพื่อไปซื้อรองเท้า
ใช่ มีแต่คนเขาขายรองเท้าไปซื้อทอง
ให้คนเห็นเนี่ย
อันนี้ขายทองไปซื้อรองเท้าไอ้เอ๋ไง
มีเหรอ มีเหรอ
<laughs> ไม่ต้องเอาไกลหรอกไอ้เอ๋เนี่ย
<laughs> เออ
มันขาย พี่ซื้อแหวนสลึงหนึ่งใช่ไหม มันแบบ มันแบบมันไปเที่ยวหามาบุญครอง
อืม อืมเออ
อยากเห็นรองเท้า Reebok อะ
อา
อยากได้
อา
คู่ละ พันห้า
อา
ทีนี้ใส่แหวนอยู่ ไม่มีเงิน
<chuckles>
เอาแหวนไปขายแล้วก็ซื้อรองเท้าอะ <chuckles> ก็ถึงได้แซวกันอยู่เท่าทุกวัน
อืม
ตอนเจอนะเมื่อก่อนเนี่ย เคยเห็นคนขายทองซื้อรองเท้าไหม
<chuckles>
<laughs> มีแต่คนขายรองเท้าไปซื้อทอง <chuckles> มี
นะครับ
เพื่อให้ตัวเองได้ได้ดูดีไง
คือ สิ่งเนี้ย สิ่งต่างๆเหล่าเนี้ย เขาเรียกว่าอวิชชา อวิชชา ถ้าเรียกแบบภาษาท่านพระอาจารย์ภาสกรนะ ท่านก็เรียกว่าความโง่
อา
คือมันโง่อะ
โง่จึงยึดไง
คนมันโง่อะเพราะโง่จึงยึดเพราะยึดจึงอยาก
อา เพราะยึดจึงอยากเพราะอยากจึง
เพราะอยากจึงทุกข์
ก็ทุกข์
ถ้ามันแก้โง่ตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย มันก็ความฉลาดมันก็มาเยือน ผมชอบแว่นตาอันนี้มากกว่าแว่นแว่นตาแพงนะเวลาใส่แล้วพี่ว่าอันไหนมันดูดีกว่ากัน
อันนี้ดูดีใช่อันนั้นดูแก่
อันนี้อันนี้ดูดีนะอันนี้ดูดีกว่าอันดูอันแพงอันนี้ดูกว่าเออ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเดือน ไม่ใช่เดือนหน้าหรอก ตั้งแต่วันที่ผมพรุ่งนี้ผมจะไปทำงานไหวหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมป่วยนะฮะ ถ้าพรุ่งนี้ไปทำงานไม่ไหวเนี่ย ตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปเนี่ย ผมจะต้องประหยัด เงินในกระเป๋าตัวเองนะครับด้วยการ กินข้าวที่ห่อไปอย่างเดียว โดยที่ไม่เดินเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น เพราะผมยังมีความกระแดะในการดื่มน้ำอยู่ ความกระแดะในการดื่มน้ำคือผมชอบดื่มน้ำแร่ออร่า
อืม ค่ะ
เพราะว่ารสชาติของน้ำแร่ออร่ามันเหมือนน้ำฝน
อืม
เด็กๆผมประทับใจว่าผมเคยไป บ้านญาติที่ต่างจังหวัด แล้วก็ได้ไปกินน้ำฝนน่ะที่
และอิ
ขันน่ะตักจากโอ่งน้ำฝนน่ะ
แล้วแบบแล้วมันชื่นใจใช่ไหมคะ?
เออ รสรสชาติมันไม่เหมือนน้ำพวกนี้นะไม่เหมือนน้ำพวกนี้มัน
ไม่เหมือน มันออก มันเย็นยะเยือก
อืม
มันเย็นแบบยะเยือกอะ
น้ำฝนมันรสชาติดีน้ำพวกเนี้ยที่มาเนี้ยมันออกขมๆนะ
สมัยนี้น้ำฝนเขาก็กินไม่ค่อยจะได้แล้ว
อืม
สมัยเนี้ย
กินไม่ได้ละเนี่ย
เพราะมีขี้ฝุ่นเยอะ
น้ำแร่ออร่าเนี่ยรสชาติมันดีกว่าน้ำฝน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ทำงานของผมเนี่ยเขามีน้ำแกลลอนให้กด
อืม
ผมก็ไม่กดก็ไปเสียตังค์ซื้อน้ำแร่ออร่าพอเดินเข้าเซเว่นปุ๊บ จะซื้ออย่างเดียวก็
อืมก็
ไม่ใช่ก็ต้องซื้อกาแฟเย็นกิน ฉะนั้นผมก็ต้องประหยัดนะฮะโดยที่แบบแทบไม่ต้องใช้เงินเลยถ้าห่อข้าวไปกิน
ค่ะ
ก็ห่อข้าวถ้ามีของหวานก็กินของหวานถ้าไม่มีก็ไม่กินอะไรประมาณนี้ก็จะต้องประหยัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าคนเราเนี่ย ไม่ได้มีอะไรหรอก พี่เข้าใจไหม
ค่ะ
คนเราเนี่ย พระพุทธเจ้าให้เกิดมาสร้างกุศล ก็คือว่าไม่ทำบาปทำชั่ว
ค่ะ ใช่
ถือศีลห้าเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่อยู่เฉยๆพี่ไม่ทำบาปทำชั่ว หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกามสี่ไม่พูดเท็จ
ค่ะ
ห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมานะ
ค่ะ
พี่อยู่เฉยๆยังมีประโยชน์กว่าการที่พี่ออกไปนอกบ้าน
ค่ะ
แล้วไปทำความชั่ว
ไปนินทาคน
ใช่
ไปคุยกันด่าคนนั้นคนนี้
แล้ว
มีนะ
มีแล้วถ้าถือศีลห้าได้แล้ว
มี
ให้ advance ไปถือกุศลกรรมบถสิบ ประกอบไปด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม
อืม
กรรมอ่าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามสามนะฮะ
ค่ะ
ทางวจีกรรมไม่พูดเท็จไม่พูดโกหกหนึ่ง
อืม
ไม่พูดส่อเสียด
อืม
ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดวาจาเพ้อเจ้อ
อืม อืม
เนี่ย ถ้าออกไปมีสังคม ไปเตะบอล
มีต้องมี
ไปตีกอล์ฟ ไป
มันต้องม
เที่ยวีผับเที่ยวบาร์มันจะมีทางวาจาเนี่ย
วาจามันต้องม
มันจะมีส่อเสียด
ใช่ค่ะ
มันจะมีคำหยาบ มันจะมีเพ้อเจ้อ
อย่าง
แต่ศีลห้าบังคับไว้แค่ไม่พูดเท็จ
ใช่
และ
แต่ก็ไม่ได้ห้ามคำหยาบ
และทางใจนะฮะ ก็คือไม่โลภ คิดอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
อืม
ไม่พยาบาทปองร้ายเขา และมีความเห็นชอบตามทำนองครองธรรม คือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วอ่ะ
ได้ชั่ว
จบแค่นี้นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัส สวัสดีค่ะ
อ่า โอเคครับผม